ค่ะมื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งดอกไม้มันบานแล้วเด้อแม่ บานไวไวมาไวคักบ่ทันสิ้นเดือนกุมภาดอกไม้มาแล้วข่อยก็งึดคือกันจ้ะ แถวนี้บ่ค่อยมีคนมาย่างดอกอะ มีแต่ชาวบ้านแถวนี้หรือก็หมู่บ้านข้างๆเขามา บางคนก็มาล่าสัตว์บางคนก็พาหมามาย่าง แต่ก็บ่ค่อยพ้อคนเด้อแต่ก็บ่ตาย้านจ้ะ หมู่บ้านที่ข่อยอยู่มันบ่มีแม่น้ำใหญ่ๆจ้ะเพราะว่ามันอยู่เทิงเขาแต่มันก็สิมีแม่น้ำแบบเนี้ยจ้ะไหลมาจากเทิงพู้นเนาะไหลตลอดปีบ่เคยขาดสายจักเทื่อเด้อ มันก็ไหลลงไปรวมกันอยู่ข้างล่างเป็นแม่น้ำใหญ่จ้ะแต่สะอาดสะอาดเด้อน้ำอยู่นี่แหม ถ้า ฤดูใบไม้ผลิมาแล้วมันบ่อึดแต่กิจกรรมสิเฮ็ดบลูเบอร์รี่ก็มีให้เก็บ เห็ดก็มีให้เก็บ ก็ช่วงที่เฮา บ่มีกิจกรรมนอกบ้านก็ช่วงนี่แหละจ้ะหน้าหนาว winter นี่แหม หลายเดือนอยู่เด้อบ่ได้เฮ็ดหยังน่ะแหมเฮ็ดสวนยังเฮ็ดบ่ได้เนาะ อยู่แต่เรือนอย่างเดียวจ้ะ เบิ่งเนาะข้างนอกแหม ป่าโล่งเลยจ้ะ นี่แหมจ้ะดอกไม้ ดอกอันนี้มันสิบานก่อนเลย ก็งามอยู่เด้อจ้ะ ก็หลายอยู่ บางอันก็บานแล้วบางอันก็กำลังตุ่มๆ เพิ่นว่าดอกไม้อันนี้เป็นดอกไม้สงวนว่าซั่นแต่แถวข่อยอยู่นี่หลายหลายดอกแล้วแต่ไผสิเก็บ บ่มีไผว่าไผจ้ะ นะจ้ะข้างล่าง เป็นน้ำตกน้อยๆมินิน้ำตก แต่ว่ามันบ่มีหม่องนั่งเล่น เพราะว่ายามร้อนมามันก็รกๆนะจ๊ะ ป่าแจ้งๆ มากับลูกชายคือเก่า หมู่ เป็นหมู่ที่แบบว่า ไปได้ทุกหม่อง ขอให้พาเขาไป ขอนหลายหลายแต่ว่ามันก็บ่ค่อยมีเห็ดจ้ะ อยากเก็บเห็ดอยู่แต่ว่าแถวนี้เป็นหยังบุบ่ค่อยมี อ้าว เห็ดหูหนูหน่อยๆบ่หลาย บ่พอเก็บแต่ก็เฒ่าแล้วจ้ะเบิ่ง หูตกละ เก็บไปก็บ่พอกินปล่อยให้มัน เฒ่าอยู่นี่แหละเนาะ เบิ่งจ้ะน้ำ เขาเอิ้นน้ำหยังน้อน้ำอันนี้แหม มันออกมาจากหลืบหินจ้ะ เป็นน้ำที่สะอาดกินได้ คนอยู่หมู่บ้านข่อยเพิ่นก็มาเอาไปกิน มันบ่มี มันอันนี้เนาะ มันอยู่เทิงเขา แล้วก็บ่มีหมู่บ้านแถวนี้ มันสะอาดแบบว่าน้ำบริสุทธิ์ 100% เลยจ้ะ บ่ได้กรองบ่ได้กลั่น แต่เสียดายข่อยบ่ได้เอาอิหยังมาฮอง ชิมลองเบิ่ง ไหลตลอดปีคือกันมีแหม ป่าไม้มันสมบูรณ์เนาะ น้ำมันก็เลยสมบูรณ์ ป่าแถวนี้มีดอกไม้อย่างเดียวนี่ละจ้ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง อู้มื่น เป็นตะล่มหัวแตกแท้ล่ะ อึ๊บ อึ๊บ เอ้ย นี่ บานแล้ว ดอกสโนว์ดรอป กำลังเริ่มบาน บ่ทันบานหมดป่าเทื่อ แต่กะ กำลัง มาเรื่อยๆ เฮาก็มีเวลาเบิ่งความงามนี่อีกหลายมื้ออยู่จ้ะ ขุดไปปลูกอยู่บ้านบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดบ่บุนี่ มันน่าสิเป็นพืชตระกูลเดียวกับทิวลิปเนาะ เบิ่งต้นมันมีหัวนี่แหมจ้ะ โอ้ เป็นตะขุดไปปลูกแฮง หลายหลายป่านี่แหม มีแต่ดอกแนวเดียวนี่ ทางสะดวกอยู่ สงสัยเป็นทางของคนตัดไม้นะจ๊ะ ว่ามันทางกว้างเนาะ แถวนี้เขาตัดไม้หลาย อู้ บ่กล้าเข้าไปเลิกดอกจ้ะ ย้านหลง <laughs> บ่มีกลิ่นหอมเลยดอกอันนี้แหม ดอกอันนี้มันมักอยู่หม่องจื้นๆ เบิ่งจ้ะ หลายแฮงอยู่ตรงน้ำนี่แหม อ๋อ เบิ่งหัวบักใหญ่เลย สิเกิดมาหลายปีแล้วล่ะจ้ะ อยากขุดไปปลูกบ้านเด้ มันสิขึ้นให้บ่นอ เบิ่งแล้วก็ฝากติดตาม Thailoei พาเลาะให้พี่นัทเด้อจ้า สวัสดีจ้า